ต้อลมไม่ได้เกิดจากลมเหมือนชื่อเรียก แต่เกิดจากการระคายเคืองและการอักเสบที่เรื้อรัง สวัสดีค่ะ พบกับอ้อหมอแว่นตานะคะ วันนี้อ้อจะพามาดูเกี่ยวกับสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดต้อลมกันค่ะ หนึ่ง แสงแดดหรือแสง ยู วี การที่เราโดนแสงแดดหรือแสง ยู วี บ่อยๆ เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดต้อลม สอง ฝุ่น ลม และความแห้ง ผู้ที่ทำงานกลางแจ้งบ่อยๆ เช่น ชาวนา ชาวประมง หรือผู้ที่ก่อสร้าง มีความเสี่ยงสูงที่ทำให้เกิดต้อลม สาม การระคายเคืองเรื้อรัง เช่น ใส่คอนแทคเลนส์ไม่เหมาะสม หรือขยี้ตาบ่อยๆ อาการของต้อลมคือเห็นเป็นเนื้อสีขาวอมชมพู ที่หัวตาหรือหางตา และมักจะมีอาการน้ำตาไหลแสบตา ตาแดงร่วมด้วยเป็นต้นค่ะ การป้องกันคือ หนึ่ง หลีกเลี่ยงแสงแดดจ้า ใช้แว่นกันแดดที่มีการป้องกันรังสี ยู วี ช่วย สอง หลีกเลี่ยงฝุ่นและลมแรง สาม ใช้น้ำตาเทียมลดความแห้งของดวงตา สี่ หลีกเลี่ยงการขยี้ตา ดวงตาของเรามีเพียงคู่เดียว ร้านหมอแว่นตาจึงใส่ใจทุกรายละเอียด เพื่อให้ลูกค้าทุกท่านได้มีสุขภาพตาที่ดี หากลูกค้าท่านไหนสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถแวะมาได้ที่ร้านหมอแว่นตา สาขาตลาดบางใหญ่นะคะ สวัสดีค่ะ